โอ้ไม่นะพระเจ้า นี่มัน กระต่ายแจ๊สในเวอร์ชันชายวัยกลางคนนี่นะ พระเจ้า นายนี่ช่างหล่อเท่จริงๆ พักเรื่องกระต่ายใจเกเรไว้ก่อนนะครับ ในวันนี้เรายังอยู่กันใน Circus Tower Defense ด้วยความที่ว่าผมนั้นอัด map นี้มา2รอบแล้ว ตัวผมเองก็ควรที่จะมีความรู้สักเล็กสักน้อยนะครับ เกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้เว้ย อย่างน้อยๆจะได้ไปคุยกับเด็กน้อยรู้เรื่อง ผมก็เลยไปนั่งดูนะครับ The Amazing Digital Circus สิ่งที่ได้เรียนรู้เลย ผมได้เรียนรู้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้ มีอยู่แค่ตอนเดียว และนี่ไม่ใช่ตอนแรกแต่เป็นตอนที่0ด้วย มหัศจรรย์โรงละครดิจิตอลบทนำพูดง่ายๆ คือเป็นตอนที่0นะครับ และตอนที่0ที่เขาปล่อยออกมามีคนดูเกือบ200ล้านคน กระต่ายแจ๊สวัยกลางคนงงกับสิ่งนี้ แสดงว่าการ์ตูนเรื่องนี้ดังเป็นพลุแตก ทั้งที่ออกมาเพียงแค่หนึ่งตอนอย่างนั้นเหรอ นี่มันสุดยอดไปเลย Skibidi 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 แต่ต้องยอมรับนะครับว่าเขานั้นทำแอนิเมชันออกมาได้ดีมาก ขนาดผมนั้นเป็นชายวัยกลางคน ผมยังสามารถนั่งดูได้แบบเพลินๆเลย ถือว่าการ์ตูนเขามี potential หนักมาก และเนื้อเรื่องค่อนข้างน่าสนใจ สรุปได้ว่าเกมนี้สร้างขึ้นมาจากการ์ตูนเพียงแค่หนึ่งตอนอย่างนั้นเหรอ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะ ตัวละคร unit ทั้งหมดที่คุณเห็นนะครับก็มาจากการ์ตูนแค่หนึ่งตอน คือคนสร้างเขาต้องแบบจะต้องไปไล่หาดูแบบในแต่ละวิเลยมันมีตัวละครไหนบ้างนะที่จะเอามายัดในเกมนี้ได้ พอพูดถึงตัวละครนะครับ ผมเจอกระต่ายแจ๊สตัวปลอม เฮ้ย แกมันตัวปลอมกูอะของจริง ของจริงเขาเทพทรูเว้ยนึกออกว่า ผมได้ทำการซื้อตัวนี้ไปนะครับ เนื่องจากผมเป็นทาสการตลาด limited ราคา 1,000 Robux จากปกติ 10,000 เลยนะเว้ย นี่ลดราคาเหลือ 999 สิ่งที่ผมได้คือผมได้ gem มา 1,000 นะครับ และผมได้ตัวนี้มา ฮะ ใช้เงิน 10,000 ในการ summon เฮ้ย แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่กูจะเอามันออกมาได้วะนั่นน่ะ แต่ไม่เป็นไรนั่นไม่ใช่ปัญหานะครับ มีสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากน้องๆเด็กน้อย คือมันมีตัวฟาร์มเงินอยู่นะครับ มันมีชื่อว่า The Moon กับ The Sun ตอนนี้ผมเจอ The Moon แล้ว เหลือ The Sun <gasps> นี่ไง The Sun ฉันเจอแกแล้ว ผมว่าเอางี้ดีกว่าผมนะครับ จะเปิดกล่อง Exclusive ก่อน ซึ่งมันจะมีโอกาสได้ตัวนี้มานะครับ เป็น The Moon ในเวอร์ชัน Rainbow ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะโหดกว่าใช้เงิน 2,000 gem โอ้ เงินที่กูเก็บมาทั้งชีวิต เฮ้ย มันผมได้ตัวโหดสุดเลยเปล่าวะ ใช่ Oh my god guys first try first try แต่เดี๋ยวนะมีตัวนี้แล้ว 80,000 กว่าตัว ไม่เห็นจะหายากเลย มา นี่คงได้เวลาแล้วที่ผมนั้นจะจัดตั้งทีมใหม่คุณผู้ชม ผมเอา The Moon แบบ Exclusive มาด้วย แต่ The Host นี่ถือว่าเถื่อนอยู่นะครับ คุณผู้ชมดู damage มันดิ โคตรเยอะเลยอะถ้าคราวนี้ผมจะลองเล่นแบบ Nightmare ดู ผมไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่า เพราะครั้งที่แล้วผมไม่ไหว เอาละเราจะเอา host ตัวแรกออกมาวางก่อนเลยตรงนี้ นี่แกทำอะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้ my god โอเค โอเค มันเป็นตัว summon unit ออกมาคุณผู้ชม มัน summon ลูกโป่งมาเนี่ยผมจำเจ้าหมอนี่ได้ อารมณ์คล้ายๆกับเป็นวิทวโยธา <laughs> ถ้าเทียบกับใน Toilet Tower Defense นะครับ นี่เป็นวิทวโยธา โอ้โหโอ้พระเจ้า โอ้โอ้โอ้ โคตรเจ๋งอะจัดการใส่เจ้าลูกวงกลมนั่นเลย สวยงามมาก สวยงามมาก โอ้โห หาย นี่แสดงว่าผมจะต้องค่อยๆเล่นใช่ไหมเนี่ย จัดการมัน งับ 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 ตัวฟาร์มเงินภาษาอะไรวะแม่งเริ่มมา300เลยเหรอ แพงไปลูกพี่แพงไป แล้วผมนั้นจะเอาเงินมาจากไหนจริงไหม ตอนนี้ผมมีอยู่ 275 ผมสามารถอัปเกรด host ได้นะครับ เป็นไงอัปเกรดแล้วลูกโป่งของฉัน คราวนี้แกมีเลือดอยู่ตั้ง 1,000 แน่ แม่งเอ้ยไม่ไหวว่ะคุณผู้ชมครับ เงินมันไม่พอซื้อตัวฟาร์ม <laughs> เงินมันหายาก ผมต้องมีตัวทำ damage ก่อน มาตัวฟาร์มเงินตัวแรก ปวดใจชิบหาย ดวงจันทร์ วางไว้ตรงนี้ <laughs> มันนอนแบบนี้เลยเหรอวะว้าวเหมือนผมจะขึ้นขี่มันด้วยนะนั่นน่ะเฮ้ยไม่เอาดี ไม่เอาดี หยุด ขอร้องได้โปรดอย่าทำอย่างนั้น ได้โปรดหยุดก่อน ใจเย็นๆพี่นายไม่สมควรที่จะต้องทำอย่างนั้นเลยนะเพื่อนนะ กลับไปก่อนกลับไปก่อนโอ้พระเจ้านี่ผมแม่งเพลียกับชีวิตผมมากคุณผู้ชมอย่าไปมองสิ่งที่มันหลุดไปด้านหลังนะครับ ยังดีที่ผมนั้นยังมีวิทวะโยธาอยู่ผมอัพนะครับจนตอนนี้ damage 10,000 ละ เอาไว้ชนกับเจ้าพวกที่มันเลือดเยอะๆเนี่ยแหละ แต่ก่อนอื่นขอชื่นชมไอ้ดวงจันทร์อันนี้ก่อนนะครับ มันใช้เงินในการอัพน้อยแล้วมันได้เงินเร็วแล้วก็เยอะมาก อันนี้เป็นอย่างเดียวที่ผมชอบมัน คราวนี้แหละฉันนั้นได้เงินเร็วมาก ผมจะเริ่มอัพน้อง pomni ของผม เป็นเลเวล2ใช้เวลาตั้งนานกว่าจะอัพเป็นเลเวล2ก็ทำไงได้น้องแกกากอะ่ะ แม่งสู้วิทวะโยธากูไม่ได้เลยนะ มาเร็วเจ้าบับเบิ้ลไปจัดการมันสมแล้วที่เป็นลูกน้องของ host จัดการหมดเลย พวกแกจะต้องเจอกับนรกของแท้ เรียบร้อยผมอัพนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้เจ้าบับเบิลจะมีเลือด 20,000ไม่นะ Monster Queen รอก่อนใจเย็น โอ้ ใจเย็นรอก่อนพระเจ้า นี่มันแย่มากกว่าที่ฉันคิดบ้าจริงเฮ้ยบับเบิลฟองน้ำมาช่วยกูด่วนเลยฉันต้านมันไว้ไม่ไหวแล้วโอเคโอเคโอเคบับเบิลของผมกำลังวิ่งไปมันวิ่งเร็วมาก หยุดเดี๋ยวนี้นะ แกไอตัวบักของเกมตายซะเป็นไงล่ะฮะไม่ไหวอย่างนี้ต้องอัพน้องแกให้ตันไปเลยดีไหมแป๊บหนึ่งผมต้องอัพดวงจันทร์ดีกว่าอัพดวงจันทร์ให้มันเต็มนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้เงินเยอะมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ผมบอกนะครับจะสังเกตได้ว่ามันนั้นใช้เงินในการอัพน้อยมากแล้วมันได้เงินเยอะมากมาผมจะอัพน้อง pomni ให้มัน มันยังไม่เต็มอีกเหรอวันนี้อัพแม่งให้เต็มเลยแล้วกันนะ damage 2,000 มันจะได้เล่นง่ายๆหน่อยนะครับด้วยเวลา end game แล้วเจ้าพวกปีศาจน้อยทั้งหลาย นี่อัพจนเต็มนะครับคราวนี้เจ้าบับเบิลของผมจะมีเลือดตอนเกิดออกมา 50,000 กูบอกเลยว่ากูท้าชนใช่ไหม <laughs> เลือด 50,000 จริงด้วยผมสามารถเอาดวงจันทร์ออกมาได้สูงสุดกี่อันวะ ออกมาได้เรื่อยๆเลยเหรอวะ ดูดิ <laughs> กูออกมาได้เรื่อยๆเลยอะหลังจากที่อดเปรี้ยวไว้กินหวานอย่างยาวนานผมมีเงินหมื่นกว่าแล้วผมสามารถเอา host ตัวแรกของผมออกมาได้แล้ว วางเลยเฮ้ยทำไมมึงร่างกายเป็นอย่างนั้นวะ cooldown 5 วิ บ้าไปแล้วลูกพี่ damage แกแรงนะแต่ cooldown 5 วิคุณผู้ชมมันตะกี้เขาใช้ตาเลเซอร์เว้ยผมแม่งมองไม่ทันเดี๋ยวต้องมองใหม่อีกทีนึงเดี๋ยวต้องรอให้มันมีตัวเลือดเยอะๆออกมาก่อนนะครับนี่ไง เลือดโคตรเยอะ มันไงล่ะเจอท่าตาถลน ท่าตาถลนไม่ไหวเลยโจมตีช้ามากอัปเกรดด่วน ลดเหลือ3 วิแล้วพวกแกน่ะไม่รอดแน่นอน ไงท่าตาถลน3 วิทีนึงมันโจมตีแบบ AOE นะครับนั่นหมายความว่าตัวไหนที่มันอยู่ในวงนี้เว้ยคือมันโดนหมดทุกตัวนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมอัพอีกดีกว่าเพื่อให้ cooldown มันลดลง มันไงเจอตาถลน เฮ้ยมันไม่รอดนะเว้ยไม่รอดจริงๆโคตรขี้โกงอ่ะอาจจะตีช้าไปหน่อยแต่แลกมากับ damage ที่เรียกได้ว่าโอ้โหเหลือเฟือ อัพได้กี่ขั้นวะหลายขั้นมากๆตอนนี้ผมอัพจนถึงเลเวล4แล้วนะครับวงของแกก็จะขยายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่คงจะตีเร็วไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วคือจะสามารถใช้ท่าตาถลนได้แค่2 วิต่อ1ครั้งเท่านั้นไม่งั้นปวดตาเฮ้ยมันโกงไปว่ะมันโกงไปมันโกงไปคุณผู้ชมเจ้าพวกนี้แม่งไม่ได้ขยับเลย โดนแคมป์ spawn นะครับตายห่ารัวๆเลยอ่ะ มาแล้วตัวที่ฉันนั้นคู่ควร วิ่งเร็วมาก แบบนี้ต้องอัพเพิ่ม <laughs> damage มันเพิ่มเรื่อยๆเลยอะโห อัพอีกทีนึง damage เต็มแบบ 90,000 นะครับ คิดดูแล้วกัน ตีทีนึง 90,000 โกงไปนะครับ อย่างนี้ผมจะต้องเอาMonster Queen เอามาอีกตัวหนึ่ง เอาไว้สำหรับการ camp spawn คุณผู้ชม เจ้าหมอนี่ก็ตีแบบ AOE เหมือนกัน ถึงแม้ว่า damage จะน้อยกว่า แต่ก็โกงไม่แพ้กัน ถ้าเกิดมันอัพเต็มนะ ได้เด็มึงได้เจอกองทัพหนอนยักษ์นะครับ แล้วก็พร้อมกับวิทวโยธา แกนะไม่รอดแล้วกลัวโคตรรวย คุณผู้ชมดู ผมไม่มีเงินโคตรเยอะเลย <laughs> ได้เวลาฝันร้ายของพวกแกแล้ว กูมีวิทวโยธาอยู่10ตัว เป็นไงล่ะ บับเบิ้ลเอาไปโจมตีมันเลยแบบรัวๆ มัน <laughs> โคตรขี้โกงอ่ะ คือเกมนี้เว้ยเหมือนกับว่าคุณกับผมสามารถวาง unit อะไรก็ได้ แต่ขอให้มันไม่เกิน10ตัวนะครับ อย่างวิทวโยธาเนี่ยผมวางไป10ตัวหนอนผมวางไป10ตัวนะครับ จริงๆพระจันทร์น่าจะวางได้เป็น10เลยแหละ แต่ว่าวางแค่นี้ก็พอละรวยตายหาละ ที่เหลือก็คือการวางน้อง pomni สีทอง ซึ่งเอาจริงๆไม่ต้องวางน้องแกก็ได้เพราะน้องแกกากนะครับ แต่ว่าวางๆไปเถอะ จากตะกี้เกมตื่นเต้นเร้าใจนะครับ สมกับเป็น Nightmare Mode ตอนนี้กลายเป็น Easy Mode ไปแล้ว What the hell เฮ้ยมันผ่านไปได้ยังไงเนี่ย ไม่นะ หัวใจดวงโต มันผ่านมาได้ยังไงแต่ไม่เป็นไร แกจะต้อง กลับเข้ามาสู่ทางเดินมรณะอีกรอบหนึ่ง และหวังว่าแกนั้นจะตายโหงให้หมด ตายโหงหมดไหม ชิบหายแล้ว แป๊บหนึ่งคุณผู้ชม ผมต้องขายเจ้าหมอนี่นะครับ ออกมาวางดักไว้โดยด่วนเลย มันเร็ว เป็นไงล่ะ เจอหลอกบูฮู บูฮูบูฮูพี่มัน โอเคโอเค ได้อยู่ บูฮูเรียบร้อยนั่นนี่ตัวอะไรอีกเนี่ย เฮ้ยพวกมึงมาจากไหนเยอะแยะวะ เลือดเยอะเหรอวะฮะ เลือดเยอะเหรอตอนนี้เหลือเลือดเท่าไหร่ละแป๊บเดียวแกก็จะตายละโอเค GG ไฮ monster เลือดเท่าไหร่วะ5 ล้าน ชิบหายแล้วมึงไปยากตอนสุดท้ายเนี่ยนะ ไม่นะแบบนี้ไม่นะ ผมต้องเอาตัวนี้ออกมา เร็ว อัพเร็ว UX UI มึงเป็นยังไงวะเนี่ย รอก่อนเพื่อนรอก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆรอก่อนรอก่อน แบบนี้มันไม่ดีเลยรอก่อนหยุดก่อน <laughs> หยุดก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆไอ้ค่อยๆคุยกันนะค่อยๆคุยกันเฮ้ยผมกำลังจะแพ้ คุณผู้ชมนั่นแหละ ติดบักไปก่อนนะรอก่อน ขาย no เกมนี้แม่งทำทุกอย่างแบบช้าไปหมดเลย เอาวางไว้ โอเค โอเค โอ้พระเจ้าช่วยกูใช้เวลาเล่นนานมากๆเลย อย่าทำแบบนี้ได้โปรด ผมว่าผมคงไม่ตายนะครับ เพราะว่าครั้งก่อนที่เราเจอบอสไปเราก็ไม่ตายใช่ไหม บอสเกมนี้แบบ แล้วมันเหลือนิดเดียว โอ้โห มันเกือบตาย หมายถึงกูเนี่ยเกือบตาย ยังดีนะครับผมที่ เจ้าพวกตัวน้อยๆพวกนี้ save ผมเอาไว้ bubble ของวิทวโยธามาช่วยผม ผมบอกเลยนะครับ เกมนี้ความยากแกว่งมากนะ เดี๋ยวก็ยาก เดี๋ยวก็ง่าย งงไปหมดแล้ว แต่ยังดีที่น้อยๆ ผมก็ยังชนะมาได้ เอาละ ผมจะทำการ summon สัก2ครั้งนะครับ ถ้าผมได้ The Sun ผมว่าผมก็ดีใจแล้วนะ ตัวฟาร์มเงินไง มึงไม่มี Inventory Space โอเค รอแป๊บ มาคราวนี้มีแล้ว ผมควรจะเติมซื้อ lucky ไหม ไม่ต้องหรอกกูอะโชคดีอยู่แล้ว แม่งเอ้ย เอาอีกทีหนึ่ง โอเคพอเลิก ยังจนกว่าจะได้ Legendary หรือว่ากูควรที่จะซื้อ lucky อันนี้แหละได้เลิกจริงๆแล้ว เงินกูไม่มีละ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Circus Tower Defense หนึ่งเกมวีฟดีๆ ที่ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนน้อง pomni ต้องมาเล่น